สวัสดีฮะ สวัสดีชาว Socialcam วันนี้ก็มีเพลง สากล สากล น่ารัก ชิคชิคมาให้เพื่อนๆฟังนะฮะ จดไว้เด้อ เบอร์อ้าย 08624176 ตืดขอเป็นเบอร์ใจไกลมือ คิดฮอดคนลืมเจ็บ ทิ่มซื่อๆผ่านมาบ่ถือ ขอเป็นผู้มาซ่อมใจ ใจดีๆไว้ ให้อ้ายดูแลหัวใจเธอ เรื่องร้ายๆที่ใจต้องเจอ นี่คือหลุมหลบภัย บอกความมองฟ้องความเหงา เว้าสู่ฟังบ่ต้องเกรงใจ คนน่ารักสิอกหักได้ไง รีบทำใจซะมันบ่คือ โอ้โหโอ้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 ย เป็นตาฮักคือเจ้าเจ็บได้จั่งใด ถ้าบ่มีไผ ใจอ้ายก็ยังว่างอยู่ ว่างอยู่เด้อ